เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆพื้นที่กว้างๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันครับ พื้นที่กว้างมากเลยครับทำสนามบอลกันได้เลยทีเดียวครับบ้านหลังนี้พร้อมอยู่ครับ ตัวบ้านมีขนาด 3 ห้องนอนนะครับ 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถง พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่นแอร์ด้วยครับหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยครับ พร้อมอยู่ มีรั้วรอบขอบชิดครับด้านหน้าติดถนนคอนกรีตถนนดีกว้างรถเดินทางได้สะดวก พื้นที่ภายในก็กว้างขวางมากๆเลยครับ จะปลูกผักปลูกสวน สร้างเพิ่มต่อเติมกันได้นะครับ ด้านหลังเป็นวิวทุ่งนาด้วยนะครับ แห่งนี้ สวยๆครับบรรยากาศดีด้วย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มีบ้านสวยบรรยากาศดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ ถนนด้านหน้าครับ เสาไฟต้นโตการเดินทางสะดวกไฟฟ้าสะดวกครับ มีพื้นที่ระหว่างถนนถึงรั้วบ้านอีกนะครับ ก็ปรับปรุงปรับภูมิทัศน์แต่งสวยกันได้ครับ กว้างขวางไม่แออัด พื้นที่เหลือๆนี่ก็จอดรถได้เป็นคันเลยนะครับ แต่ก็ไม่มีใครมาจอดนะครับ อยู่กันแบบโล่งๆนะครับโปร่งโล่งสบายครับ ไม่อึดอัด นะครับ ห่างจากถนนเส้นรอบเมืองเพียงแค่ 500 เมตรเท่านั้นเอง การเดินทางสะดวกเดินไปทางเข้ารอบเมืองแล้วก็ไปได้ทั่วครับ ถนนหน้าบ้านนี่ตัดผ่านไปยังห้วยวังนองได้ครับ แปลงนี้อยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ห่างจากห้วยวังนองแค่ 2 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ พื้นที่กว้างมากครับ ด้านหลังก็เป็นวิวทุ่งนาบรรยากาศดีมาก สามารถต่อเติม หรือทำสวนครัวได้อย่างสบายๆครับ นี่ก็ปลูกพืชผักสวนครัวไว้ด้านหลังกันเนี่ยนะครับ น้ำไม่ท่วมแน่นอนตรงนี้ สนใจติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูที่ดูบ้านก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลยครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ